ไปเอาเลขดีเนาะค่ะเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นคัดสูตรเพิ่นของโอปอเคียงดำนี่เนาะ
ข้างขาวนี่ครับอ่ะ
ค่ะสวัสดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ มันเป็นชุดเต็มก่อนเนาะ FC เนาะ
ค่ะ
ครับ
คัดระหว่างโอปอคัดสูตรเนาะค่ะเนาะ
ปิดน้ำไปเลยนะ
มื้อนี้คัดสดๆเลยเนาะ
ปิดน้ำให้หน่อยเดี๋ยวเปิดครับ
แป๊บหนึ่งเอาชุดนี้เอาแบบสดๆเบิกทรัพย์กับว่าเห็นเลยนี่ค่ะกำลังคำนวณสูตรเด้อพี่น้อง
ครับผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับไปหลายที่หลายทางนะครับผมก็เลยไม่ได้คำนวณเลย
ค่ะจะยากเนาะ <laughs> ช่วงนี้เลขแม่กายดัง
เป็นชุดเต็มเนาะเป็นชุดเต็มนะครับ
จ้ะช่วงนี้เจอเลขดังหลายอาจารย์ก็เลยบ่คันได้คัดมือนี่ล่ะได้คัดให้ FC เพิ่นว่ายังบ่คันได้สูตรคัดอยู่ซั่นก็สิได้มือนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะระหว่างรอก็กดไลค์กดแชร์ไว้รอเด้อพี่น้องฟังไปค่ะมื้อนี้ก็สิว่างจักหน่อยเนาะค่ะเนาะพอดีลูกปิดเทอม
บรรยากาศสดๆนะครับผมถ่ายให้เห็นนะฮะ
ค่ะอันนี้คือ
ครบหรือยังเนาะ
บรรยากาศการคำนวณว่าต้องเรียงเด้อข่อยตั้งกล้องให้ FC เบิ่งตอนเฮ็ดซื่อๆกำลังเก่งพี่น้องใจเย็นๆเฮาสิเห็นสูตรเต็มบ่เคยหลุดได้ล่ะปีนี้
แต่มันมาตัวกลับเนาะเบิกทรัพย์
มากลับก็บ่เป็นหยัง FC กลับไว้พร้อมเนาะ
ใช่มันมาตัวกลับ แต่ว่าวิ่งเนี่ยคือยังไม่หลุดเลยนะครับ
คัดไปตามสูตรแม่นบ่ ระหว่างรอก็กดไลค์กดแชร์ไว้นำแหน่เนาะค่ะ สิเทียบกับสูตรตลอดชีพแม่นบ่คะเนี่ย
ใช่
FC ว่าอั่นนำแต่เลขหมู่เอาเลขโอปอมาปล่อยแหน่บ่ทันได้ปล่อยชุดเต็มอยู่ว่าซั้นก็บ่ทันได้ปล่อยอีหลีเนาะข้าแต่ไปเอาเลขดังมันดังหลายอาจารย์แหมงวดเมื่อกี้นี่แต่ว่าสูตรโอปอก็เข้าอยู่
อืม ใช่ครับ มันชอบกอดคอกันมานะ FC มาวิ่ง1วิ่ง0วิ่ง7มันกอดคอกันมาเนี่ย 3งวดยังเดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วแล้วบ่ ติ
ขออนุญาตก่อนมันไม่ได้เตรียมไม่ได้ทำกันไว้นะฮะมันก็เลย
เฮ็ดแบบสดๆ
นะครับ
อืมเอา
โอเค
เดี๋ยวล่ะเปิดต่อเลย
ก็คือว่า7เนี่ยผมจะเอาเป็นรองคือผมไม่ได้จับ 7นะครับเอาเป็นรอง
อื มเอามาเบิ่งหน่อยค่ะบัดนี้เอาอืม
0 7 1ขอปากกาหน่อยวงกลมให้เลยซับมาวันนี้ไม่ต้องอะไรมากเลยเนาะ
เอาสิคัดเน้นแล้วบ่
เน้นเลยเนาะ
แล้วแต่เพราะว่ามันมา
เน้นคร่าวๆเนาะเบิกทรัพย์มันมาด้วยกันบ่อยเหลือเกิน FC ผมก็ขออนุญาตเน้นคร่าวๆก่อนนะครับ
แต่ว่ากอดข้อกันมานี่หลายงวดแล้วเนาะ
ใช่ใช่เน้นเฉพาะตัวที่กอดคอกันมา
อืมทุเที่ยมันสิมานำกัน
ใช่เน้นในตัวที่กอดคอกันมา
สูตรตลอดชีพของโอปอนี่คือใช้ได้ตลอดเลยติ
ใช้ตลอดผมเอามาจับตลอดนะ
อืม
เดี๋ยวผมจะมี3ตัวให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิป3ตัวเนาะคือไม่ต้องตามชุดตัดผมก็ได้เพราะว่าชุดตัดผมบางทีมันก็เข้าบางทีมันก็หลุดนะครับ
ค่ะ เอาชุดเต็ม
ส่วนมากชุดเต็มนี่คือยังไม่หลุดเลย
เหลือสามตัว ค่อยเป็นคลิปหน้าแล้วกัน
ใช่ก็คือว่าตัดให้5หางเลยเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะ
จะได้ไม่พลาดเลยนะครับ
05นำแน่โอปอตรงเลขฝันข้อย
ใช่กำลังหาอยู่ไม่ใช่อะไร
เออ ก็ฝันสองสามคืนซ้อนแล้วสิเว้าสู่ฟัง
อืม
1 2 3 4 5
แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะ มีชุด3ตัวเนาะเพราะว่าได้ไปศึกษามาแล้วนะครับชุด 3ตัว
ค่ะ ได้กี่หางเนี่ยอาจารย์
เอ้าทำไม 18มี ด้วยกันนะ <laughs> ขออนุญาตลบนะ
จะเอาสองเที่ยบ่
เออ18ใช่ไหมเอาเลยนี่เอา
ลงเลย 18 18นี่มันเลขอิหยังน้อ
ขอเพิ่มสักตัวหนึ่ง
ตรงเลขเซียนเตี้ยไปเป่ากระดาษเนาะ
มันเป็นตัวกลับนะครับผม เดี๋ยวนะผมไล่ครบทุกตัวหรือเปล่าขออนุญาตเช็คก่อนนะครับ
พอดีไม่เกินมั้งไม่มีซ้ำ บางเที่ยเพิ่นก็เขียนซ้ำเนาะ มันเป็นจั่งใด
ไม่ขาดแล้วมั้ง
อืม
มีแค่นี้แหละครับ
อืม
จะวิ่งก็ยังไม่หลุดนะครับผมวิ่งวันนี้วิ่ง1วิ่ง0วิ่ง 7ทีนี้มันตรงกับคุณแม่อะไรนะที่ท่านโทรมาเลขอะไรนะ
ค่ะ ยกมาให้เบิ่งในบาดนี้ 1กับ 0เลขลับ
เลขวิ่ง
แม่ ไม่อยากแม่ไม่ออกนาม ยกมาเลยค่ะโอปอ FC ท่าโดนแล้ว
นี่ครับ จะมี3ชุด3ตัวให้นะครับผม
มือบังมือบังมือบังตรงมุมสุดเลยมือบัง บัง01อ่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
เอ
เอา
อมันพอดีแล้วบัดนี้ อันนี้สุดเต็มบ่ทันได้หลุดเด้เนาะปีนี้เนาะ
ครับ
สอบก็จัดขัดก็ผ่าน
หมายถึงชุดเต็มนะแต่ว่าชุดตัดนี่มีหลุดอยู่นะครับผมงวดเมื่อกี้ก็ถือว่าหลุดอยู่นะครับ
บ่หันหลุดอยู่ติ
ชุดตัดหลุดชุด5หางหลุดแต่ว่ามาเข้าชุดเต็มนะครับ แต่วิ่งยังไม่หลุดนะสินะ
สายวิ่งสายรูดวิ่ง3ตัวนี้มาทุกงวดเนาะ
ครับกอดคอกันมาเนี่ย 3-4 งวดแล้วนะครับ งวดเมื่อกี้วิ่ง914มันมา94ผมก็เลยวงไอ้ตัวที่กอดคอกันมานี่แหละครับ